สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้ เฮาสิมาฉีดวัคซีนเข็มแรกนะคะพี่น้อง วัคซีน wie heißen von Marke von
BioNTech Pfizer.
BioTech BioNTech
Ja.
BioNTech Pfizer เนาะเข็มแรกของยายภาดากับพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ อ่า die zweite am
fünften August.
วันที่ห้าสิงหาค่ะ เข็มที่สองมื้อนี้เข็มแรกเนาะค่ะเนาะสี่โมงสี่สิบห้าเนาะค่ะ คนหลายหลายพี่น้องเป็นตาย้านกับมื้อนี้ทักทายพี่น้องสุผู้สุคนมื้อฝนตกเด้อจ้า ทักทายมื้อฝนตก มื้ออากาศ ลิ้นย่อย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 เนาะจ้ะ บรรยากาศอึมครึมอึมครึมมากับพ่อใหญ่พ่อใหญ่หยุดงาน
Also wir müssen.
โอเค พี่น้องฝนตกพี่น้อง
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทักทายสุผู้สุคนเด้อค่ะมื้อนี้ก็พ้อกับยายภาดาเมียฝรั่งโลโซอีกแล้วเนาะ
ทักทายแค่นี้เด้อค่ะฝนตกจ้า
อ่า ก็จะ ทักทายพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะแล้วก็สั่นกระดิ่งกิ้งๆไว้เพื่อสิ อ่าได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ยายภาดาให้ลงไปเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังค่ะมาทักทายพี่น้อง อ่าอยากมาแชร์ประสบการณ์ อ่าว่ายายภาดาไปฉีดวัคซีนมาแล้วเนาะค่ะเนาะแล้วก็จะมาแชร์ประสบการณ์ว่าผลข้างเคียงไปฉีดมื้อวานนี่ค่ะ อืม อ่า ไปฉีดมื้อวานนี่กับพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ ไบโอเต็กไฟเซอร์เนาะค่ะ เข็มแรกค่ะ เอ่อ มีนัดฉีดมื้อวานนี่สี่โมง สี่โมงเช้าค่ะ สี่โมงสี่สิบห้าเนาะ กะ อ่า อาการผลข้างเคียงกะปวดนิดหน่อย ยายภาดานวดมาแล้วกะ อืม ทำงานได้ปกติเนาะจ้ะ กะดีอยู่จ้ะ ความตื่นเต้นความย้านเนาะค่ะเนาะย้านมันผลข้างเคียงว่าปวดหรือว่าเป็นไข้เป็นหยังอะเนาะ เออ กะปวด กะปวดแน่อยู่ค่ะ ปวดอยู่แต่ว่ากะ อ่าทำงานได้นวดได้ต่อเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็นวดได้อีกค่ะ มื้อนี้ก็มีลูกค้าอีก มื้อวานก็มีเนาะค่ะเนาะ มื้ออื่นก็มี ทำงานได้ปกติเด้อพี่น้องบ่ต้องย้านเนาะค่ะเนาะ เออก็หยุดเชื้อเพื่อชาติเพื่อโตของเฮาเองล่ะจ้า เพื่อโตของเฮาเองแล้วก็ เพื่อคนที่เฮาฮัก เพื่อ อ่าคนรอบข้างเนาะค่ะเนาะ พี่น้องลูกเต้าเพื่อนฝูงเนาะจ้ะคนในครอบครัวคนที่เฮาฮักเนาะค่ะเนาะเพื่อตัวเฮาเองสิได้มีภูมิต้านทานเนาะอ่าเพราะว่าโควิดมันน่าย้านน่ากลัวเนาะค่ะเนาะยิ่งสายพันธุ์ใหม่ของอินเดียเข้ามาก็ยิ่งร้ายแรงพี่น้องกะหยุดเชื้อเพื่อชาติแล้วก็เพื่อตัวของเราเองเนาะค่ะเนาะกะฉีดโลดจ้าถ้า อ่าหรือว่าเพิ่นมีฟรีหรือว่าบ่ฟรีมีของบริษัทหรืออิหยังกะฉีดป้องกันไว้ก่อนจ้ะพี่น้องยายภาดา อ่านก็อยากฉีดเพราะว่ายายภาดาเปิดร้านนวดเนาะค่ะเนาะก็ อ่าเพื่อตัวเจ้าของเองแล้วก็เพื่ออ่า ลูกค้าที่เพิ่นมานวดเนาะค่ะเนาะก็คือสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าแล้วก็ให้ตัวเจ้าของเองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หรือว่าเฮาสิบินอ่าไปเยี่ยมเยียน เพื่อนฝูงหรือว่าครอบครัวทางเมืองไทยเฮาก็จะได้สำบายใจหรือว่าเขาต้องมีใบอ่าใบการ์ดใบรับรองว่าเฮาได้ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็บ่ต้องย้านพี่น้อง ผลข้างเคียงมันก็แล้วแต่คนจ้ะบางคนก็ เมื่อยง่วงนอนปวดหรือว่ามีไข้แหน่เล็กน้อยเนาะค่ะเนาะ บางคนแพ้หลายก็เออหมอเขาฉีดแล้วจั่งซี้เขาก็สิให้เฮานั่งเบิ่งอาการ นั่งเบิ่งอาการสิบห้านาทีเนาะค่ะนะแล้วแล้วแต่แล้วแต่อ่า อ่าหมอเขาสิสั่งแพทย์เขาสิสั่งแต่ละหม้องก็สิคือกันหม้องยายภาดาฉีดมื้อวานนี้เนาะค่ะเนาะบ้านยายภาดา ก็นั่งพักสิบห้านาทีเบิ่งอาการเนาะค่ะเนาะว่าเฮานี่อาการแฉลกบ่วิงเวียนบ่หันใจ ฝืดเคืองบ่อิหยังประมาณนี้ล่ะจ้ะแต่ว่าของยายภาดาปกติจ้ะปกติ ก็บ่มีผลข้างเคียงหยังเทิงพ่อใหญ่เออสามีเพิ่นก็บ่มีผลข้างเคียงหยังเพิ่นยิ่งแข็งแรงเพิ่นยิ่งปวดนิดหน่อย <laughs> พ่อใหญ่บ่เป็นหยังแต่ว่ายายภาดาก็ปวดปวดแน่อยู่ค่ะแต่ว่าก็บ่แม่นถึงว่าปวดถึงกับเฮ็ดอิหยังบ่ได้เนาะค่ะเนาะเฮ็ดงานได้อยู่ยังนวดได้ปกติแต่ว่าบ่แม่นว่าบ่ปวดเลยเดะจ้ะมันก็ธรรมดาเนาะค่ะวัคซีนอิหยังวัคซีนแก้หยังมันก็ปวดกว่าอ่า อ่ายาธรรมดาอยู่แล้ววัคซีนขึ้นชื่อว่าวัคซีนหรือว่าเราสิปลูกฝีหรือว่าเราสิอ่าฉีดกันบาดทะยักหรืออิหยังต่างๆนานามันก็ปวดกว่ายา ปกติอยู่แล้วมันเป็นมันเป็นธรรมดาของวัคซีนเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องผู้ที่ยังบ่ฉีดเนาะค่ะบ่ต้องย้านเนาะก็ฉีดโลดจ้าบ่เป็นหยังดอกคือเพื่อ หยุดเชื้อเพื่อชาติและเพื่อตัวของเราเองแล้วก็เพื่อคนที่เฮาฮักก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็มาทักทายพี่น้องส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะก็ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อช่องยายภาดาก็มีสองช่องช่องช่องนี้ก็เป็นเมียฝรั่งโลโซเนาะค่ะเนาะ อีกช่องหนึ่งก็เป็นอ่า อ่าภาดา ดาราสตอรี่เนาะค่ะเนาะยายภาดาก็เอาลงดาราเนาะค่ะเนาะให้แฟนคลับแฟนเพจได้รับชมเนาะค่ะเนาะยายภาดาก็มีสองช่อง แต่ว่ามีเอเซนเดียวเนาะค่ะเนาะเพราะว่าคนคนหนึ่งสามารถสร้างช่องได้เป็นร้อยๆเป็นพันๆช่องแต่ อ่าสามารถใส่ได้ แอดเซนเดียวเนาะค่ะเนาะ อืมยายภาดากะฝากไปเด้อค่ะเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะกดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อยายภาดาสิได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆพี่น้องเบิ่งเพื่อยายภาดาจะได้มี อ่า อ่านกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อก็บ่มีหยังหลายก็ อ่าส่ำนี้ล่ะจ้ายายภาดาขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ